อันนี้ก็อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้องเอาบรรยากาศอ่า ไอ้ต้นไม้หลอดแรงมาฝากมาฝากให้พี่น้องได้ชมนี่ครับอุโมงค์ต้นไม้ งามแล้วเป็นห่มแล้ว สวยงามเลย อันนี้ต้นแดงครับนี่ฉลูดอยู่นี่ต้นแดงผมว่าจะเอามดแดงมาปล่อย เพราะว่ามันเข้ากันนะครับมดแดงมากหลายนี่ เป็นอุโมงค์ต้นไม้งามแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิมีหลากหลายนะครับมี อ่าอันนี้ต้นประดู่ อันนี้ยางนา อันนี้ต้นสักอันนี้ต้นพะยุง อันนี้บักมี่นะบักมี่ก็มี บักเขียบก็มีพี่น้อง ก็ปลูกผสมผสานกันไปอันใดได้กินก็เก็บกินครับพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าได้ต้นไม้ เพื่อลดโลกร้อนเพื่อเพิ่ม โอโซนให้ บ้านเฮา นะครับอันนี้ต้นสักนะครับ อันนี้ต้นพะยุง โอ้งามแล้ว ฝนตกฝนเดียวนี่เขียวปื้อๆเลย นะครับ อันนี้ต้นมะเขียบ กะว่ามันออกลูกออกอย่างไงสิได้กินอยู่นี่ มะเขียบพี่น้อง โอ้งามงามแล้วครับเป็นอุโมงค์แล้ว สดชื่นหลายปลื้มใจหลายนี่ เอาบรรยากาศอยู่ทงมาฝากอันนี้ก็กล้วย กล้วยยังได้กินเรื่อยๆอยู่พี่น้องมันทันได้ไหวเนาะ กล้วยอันนี้ก็ทันได้ตึงดอก กล้วยก็ยังได้กินเรื่อยๆอยู่นี่นี่ ออกลูกออกเครืออยู่นี่ อันนี้ต้นประดู่ แต่ว่าคลองใส่ไก่น้ำแห้งแห้ง บ่ได้มาเติมเพราะว่า ปีนี้กะว่าก็ให้มันอยู่รอดของมันเอง อันนี้ต้นมะเขียบก็ออกดอกแล้ว น่าจะติดลูกอยู่ อันนี้ต้นมะเขียบโอ้โหนี่งาม ได้กินแท้ละปีนี้มะเขียบต้นนี้ สองต้นนี่ งามแห้งออกดอกหลายพร้อม ก็น่าจะรอดอยู่ครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วต้นใหญ่แล้ว คุณนะงามเลยพี่น้อง หน้าบ่าวกายเฮ็ดไว้ครับเป็นโคกหนองนา แต่ว่าน้ำแห้ง แต่ว่าก็โดนโดนก็สิแห้งอยู่ แต่ว่าอีกหน่อยฝนก็ลงมาแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวสิมาสูบน้ำใส่อยู่ นี่มดแดง นี่หั่งมดแดง กำลังเลี้ยง ปลาก็สิมาโฮมอยู่ใส่ล่ะปลาก็สิมาโฮมอยู่สา นี่แหละครับบรรยากาศโคกหนองนานาแล้ง ของบ่าวกาย นี่ปลาสิมาโฮมอยู่นี่ นี่บวกนี่ เอาบรรยากาศมาให้ฝากพี่ตอนน้องครับผม